สวัสดีครับ จะชั่วดีก็รู้รู้อยู่แก่ใจ โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปย่อมส่งผล สังคมโลกก็เปลี่ยนไปในวังวน สังคมคนก็วุ่นวายไม่อยู่เย็น จะไม่มีฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิด อยู่ที่การมองคิดและความเห็น อยู่ที่การตั้งแง่มองประเด็น จะเอาจริงหรือเล่นเห็นอย่างไร ถึงวันนี้ใครมุ่งร้ายทำลายชาติ ใครซ้อกร่อนบ่อนศาสตร์รู้ใช่ไหม ใครคนทำใครคนพูดพิสูจน์ไป ต้องติดตามถามไถ่ได้ให้เอาจริง กฎแห่งกรรมให้จำไว้ไม่เลยละ จะติดตามเป็นภาระไม่หยุดนิ่ง จะช่วยเหลือเพื่อพิสูจน์หาความจริง โดยจะอิงเกณฑ์กฎกำหนดกรรม โบราณว่าฝนตกฟ้าร้องและฟ้าผ่า คือพวกทำและด่าดูรุ่มร่าม ตกอย่างเดียวไม่ผ่าร้องไม่วู่วาม คือพวกที่พยายามจะทำดี ถ้าฟ้าผ่าฟ้าร้องสยองขน ชิวหาจะพาจนหม่นหมองสี คือพวกที่หิวแสงแสร้งว่าดี แท้ที่จริงไม่เห็นมีความงอกเลย ทั้งสองฝ่ายถ้าเผยไตก็ไร้ผล เพราะสองฝ่ายต้องชนจนเปิดเผย ข้อเท็จจริงเปิดหมด บทลงเอย ใครต้องดิ้นใครวางเฉยให้คอยดู ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ คนเราจะเป็นสุขเมื่อรู้จักพอดี ไม่มีใครได้อะไรตลอดไป หรือเสียอะไรตลอดไป ขอเพียงแค่รู้จักพอดีทุกคนก็จะเป็นสุข